สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเรียนกันเรื่องการคำนวณเกี่ยวกับร้อยละนะคะ นักเรียน ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับสัดส่วนใช่ไหมคะ สัดส่วนตรง สัดส่วนผกผัน แล้วก็มีเรื่องของร้อยละ ใช่ไหมคะ การเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปสัดส่วน การเขียนสัดส่วนให้อยู่ในรูปร้อยละ เราเรียนมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงที่เอ่อเป็นการนำความรู้เกี่ยวกับร้อยละไปใช้ในชีวิตจริงนะคะ การคำนวณเกี่ยวกับร้อยละ เอามาดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่านักเรียนเข้าสอบวิชาคณิตศาสตร์มีทั้งหมด สามร้อยยี่สิบ คน แสดงว่าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่แน่ๆนะคะ มีนักเรียนที่สอบได้เกรดสี่ คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ นักเรียนที่สอบได้เกรดสี่มีกี่คน ทีนี้นักเรียนมาดูหน่วยก่อน ดูปริมาณที่เขาให้มา เขาจะให้มาสองอย่างเนาะ จะเป็นเรื่องของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบกับจำนวนที่สอบผ่าน อ๋อ ไม่ใช่สิ จำนวนที่ได้เกรดสี่ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูอันแรก เนี่ย ได้เกรดสี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้เกรดสี่เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าส่วนร้อย ใช่หรือไม่ โอ้ย ครูหนาว ครูหาพื้นที่เขียนก่อนนะคะ มันคือ ยี่สิบห้า ส่วนร้อยนะคะ อ่ะ ยี่สิบห้าส่วนร้อย แสดงว่าอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือ สามร้อยยี่สิบ คนใช่ไหม แต่อยากรู้ว่าไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือกี่คนใน สามร้อยยี่สิบ คน สิ่งที่โจทย์ถามคือ หาจำนวนนักเรียนที่สอบได้เกรดสี่ว่ามีกี่คน เพราะฉะนั้นเราแทนตรงเนี้ยเป็นตัวแปรก่อน เริ่มเลยนะคะ วิธีทำให้นักเรียนที่สอบได้เกรดสี่มี A คน อ่ะ จะได้สัดส่วน คือนักเรียนคะ ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเกี่ยวกับร้อยละ แล้วก็สัดส่วนมาผสมกัน เพราะฉะนั้นครูต้องสอนวิธีนะคะ ความจริงมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหม มี แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เราเอาวิธีนี้ก่อนนะคะ อาจจะได้สัดส่วน อันแรกมาก่อนเลยก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับอะไรคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยข้างล่างเนี่ย มันคือเท่าไหร่นะ ครูบอกเมื่อสักครู่ สามร้อยยี่สิบ ใช่ไหม ถูกไหม แต่ไอ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สอบผ่านเนี่ยเราไม่รู้ว่าคืออะไร ซึ่งครูแทนเป็นค่า A แล้ว เราก็นำ A มาแทน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องการหาค่า A จาก สามร้อยยี่สิบ ก็ย้ายไปทำอะไร หารอยู่ย้ายไปคูณ มันก็จะได้ A เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย สามร้อยยี่สิบ ค่ะ ตัดทอนได้หรือไม่ มันต้องได้อยู่แล้วแหละเนาะ ศูนย์ตัดศูนย์ อ่ะ ห้า สอง เป็นสิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สิบหก เป็นสามสิบสอง สิบหก คูณห้า ค่ะ อ่ะ A เท่ากับ สิบหก คูณห้า ได้เท่าไหร่ ห้า หก สามสิบ ศูนย์ ทด สาม ห้า หนึ่ง เป็นห้า หก เจ็ด แปด โอ้ แปดสิบ คน โอเค เพราะฉะนั้นตอบ แปดสิบ คนค่ะ จบแล้วค่ะนักเรียน ง่ายไหมคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ง่ายนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองต่อเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองเขาบอกว่า ข้าวเปลือก สามร้อย กิโลกรัม เอาใหม่นะคะ ต้องออกรอเรือให้ชัด ข้าวเปลือก สามร้อย กิโลกรัม สีเป็นข้าวสารได้ สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักข้าวสารที่สีได้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักข้าวเปลือกทั้งหมด น้ำหนักข้าวสารที่สีได้คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักข้าวเปลือกทั้งหมด อ่า แสดงว่ามันมีปริมาณอยู่สองปริมาณ ถูกไหมคะ คือปริมาณ เอ่อ ข้าวเปลือก มีข้าวเปลือกกับข้าวเปลือกที่สีได้ เอ่อ ข้าวสารที่สีได้เนาะ สรุปก็คือข้าวเปลือกกับข้าวสารนั่นเองเนาะ ให้หาเปอร์เซ็นต์ที่ เปอร์เซ็นต์ที่สีได้ต่อข้าวเปลือกทั้งหมดใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ อ่ะ มาดูอันแรก ข้าวสารที่สีได้ก็คือ สองสองห้า จากข้าวเปลือก สามร้อย กิโลกรัม อ่า โอเค สิ่งที่โจทย์ถามหาคืออะไรคะ เปอร์เซ็นต์ของข้าวสารที่สีได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็แทนตัวนี้เป็นตัวแปรก่อนค่ะ วิธีทำให้ข้าวสารที่สีได้คิดเป็น โอ้โห A เปอร์เซ็นต์ของอะไรคะ ของน้ำหนักข้าวเปลือกทั้งหมดนะคะ อาจจะได้สัดส่วน จะได้สัดส่วน A จะได้สัดส่วน A ส่วนร้อยนะคะ เท่ากับอะไร A คือเปอร์เซ็นต์ของข้าวที่สีได้ใช่ไหม ถูกไหมคะ ข้าวที่สีได้เป็นเท่าไหร่คะ เมื่อสักครู่ สองสองห้า ถูกไหมคะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของข้าวเปลือกทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของข้าวเปลือกทั้งหมดคืออะไร ก็ สามร้อย กิโลกรัมไง ใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็ใส่ส่วน สามร้อย ต้องการหาค่า A จาก หนึ่งร้อย หารอยู่ก็ย้ายไปคูณก็จะได้ สองสองห้า ส่วน สาม อุ้ย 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 ส่วน สามร้อย แล้วก็ไปคูณ หนึ่งร้อย อื้อหือ เจอแบบนี้ตัดทอนแบบหวานๆเลยนะคะ เจอศูนย์ตัดศูนย์นะคะ อาหาร สาม สามอะไรได้ สองสองห้า สามหนึ่งเป็น สาม สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เหลือเศษ หนึ่ง สามห้า สิบห้า แสดงว่า A คือ เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ ฉะนั้นตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สามนะคะ ทีมฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ลงแข่ง ยี่สิบ ครั้ง ชนะ สิบแปด ครั้ง จำนวนครั้งที่ชนะคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนครั้งที่ลงแข่ง อ่ะ คล้ายๆเดิมเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ เหมือนเหมือนเดิมเลย จำนวนครั้งที่ลงแข่ง ยี่สิบ ครั้งเนี่ย แสดงว่าคิดเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ชนะ สิบแปด ครั้ง เราไม่รู้ว่ามันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการหา เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปเหมือนเดิมค่ะนักเรียน แทนค่าเป็นตัวแปร วิธีทำนะคะ อ่า ให้จำนวนครั้งที่ชนะ คิดเป็นร้อยละ A ครูใช้ตัวแปรเดียวเลยนะคะ ของจำนวนครั้งที่ลงแข่ง อ่า ลายมือไม่ใช่อุปสรรคนะคะนักเรียน <laughs> ครูลืมขยายจอไม่รู้นักเรียนมองเห็นหรือเปล่าที่ผ่านมา อ่า เพราะฉะนั้นจะได้สัดส่วน จะได้สัดส่วนอะไรคะ A ส่วน หนึ่งร้อย A คืออะไรนะ จำนวนครั้งที่ชนะใช่ไหม เราชนะกี่ครั้ง สิบแปด ครั้ง เพราะฉะนั้นด้านบนต้องเป็น สิบแปด ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย ยี่สิบ ครั้ง ก็คือ ยี่สิบ เนี่ยคือเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หาค่า A ค่ะ เหมือนเดิม บางคนเซียนละ เจอครูอธิบาย สอง ตัวอย่างแรกเข้าใจแล้วทำเองได้แล้ว ไม่ว่ากันนะคะ สอง หนึ่ง สอง ห้า สิบ สิบแปด คูณ ห้า ค่ะนักเรียนจ๋า ห้า แปด สี่สิบ ศูนย์ทดสี่ ห้า หนึ่งเป็นห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คะ ร้อยละเก้าสิบ เพราะฉะนั้นก็ตอบ ร้อยละ เก้าสิบ หรือก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะนักเรียน นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สี่ค่ะ มีเจ็ดตัวอย่างนะคะลูก นาทีจ่ายค่าพาหนะเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันสองร้อย คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายของรายได้แต่ละเดือน นาทีมีรายได้เดือนละเท่าใด เท่าใด <laughs> ดังนั้นวิธีทำเหมือนเดิม โจทย์ถามหาอะไรก็แทนค่าเป็นตัวแปร ถูกไหมคะ สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือนาทีมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ ก็ให้ นาที มีรายได้ เดือนละ เบื่อ A แล้ว เอา B บาท จะได้อะไรคะ จะได้สัดส่วนค่ะ เดือนละ B บาท เอาอันแรกก่อน สิ่งที่เรารู้สัดส่วนก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบส่วนร้อยเนาะ สิบส่วนหนึ่งร้อย เท่ากับอะไร สิบ เนี่ย ด้านบนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ้า สิบ ตัวนี้คืออะไรคะ ค่าพาหนะใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้านบนทางนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งพันสองร้อย ส่วนด้านล่างก็คือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมคะ ส่วนอะไรจ๊ะ ส่วน A หา A ค่ะ A อยู่ข้างล่างย้ายขึ้นมาก่อนให้อยู่ข้างบน ก็จะได้ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วย A เท่ากับอะไรคะ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ A อยู่ข้างบนแล้ว เพราะฉะนั้นย้ายตัวที่เหลือออกไปค่ะนักเรียน อ่า หนึ่งร้อย หารอยู่ย้ายไปคูณ สิบ คูณอยู่ ก็ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นค่า A จะเท่ากับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ หารด้วย สิบ ตัดทอนค่ะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ เพราะฉะนั้น ค่า A เดียวก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ไปคูณกับ สิบ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมคะ ตอบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ อ๋อ รายได้ก็ ถือว่าโอเคนะคะ หมื่นสองพัน นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่ห้านะคะ สมพรขายเครื่องสำอางไป สองร้อยแปดสิบ ขวด ไอตัวที่ขายไปเนี่ยมันคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของจำนวนทั้งหมด สมพรรับเครื่องสำอางมาขายทั้งหมดกี่ขวด อ่ะ เหมือนเดิมจ้ะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ โจทย์ถามอะไร แทนเป็นตัวแปรเลยนะคะ ให้สมพรรับเครื่องสำอางมาขาย ทั้งหมด B ขวด หรือไม่เอา B แล้ว เอา Y ดีไหม ให้สมพรรับ เครื่องสำอางมาขาย Y ขวด อ่า จะได้สัดส่วน เอาไอ้ตัวที่มีสัดส่วนเรียบร้อยแล้วมาเขียนก่อนเลย ที่เราเห็นเนี่ย นี่เจอร้อยละยี่สิบห้า เอา ยี่สิบห้า ส่วนร้อยมาก่อนเลยค่ะ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับอะไรคะ Y เนี่ยคือ เอ่อ จำนวนเครื่องสำอางที่รับมาขาย ถูกไหม ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้คือขายเครื่องสำอางไป ขายเครื่องสำอางไป สองร้อยแปดสิบ ขวด สองร้อยแปดสิบ ขวดเนี่ยคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า แสดงว่า สองร้อยแปดสิบ ต้องอยู่ด้านบนถูกไหมคะ ใส่เลยค่ะ สองร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นส่วนด้วยอะไร ก็คือส่วนด้วย y ย้ายขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม อ่ะ ครูจะย้ายแบบเร็วๆนะ นักเรียนดูนะ y อยู่ข้างล่าง ถ้าครูย้ายไปคูณ มันก็จะอยู่ด้านบนแล้วใช่ไหม จากนั้นพอ y อยู่ตรงนี้เสร็จ y อยู่ตรงนี้เสร็จนะ เราก็ต้องย้ายตัวนี้ไปทำไมคะ หนึ่งร้อยหารอยู่ย้ายไปคูณ ยี่สิบห้า คูณอยู่ย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นครูเขียนแบบลัดเลยนะ y ก็จะเท่ากับย้ายขึ้นไปแล้วนะ ย้ายไปทางนี้แล้วนะ เท่ากับอะไรคะ สองร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งร้อย ทั้งหมด ทั้งหมด ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า ค่ะ เจอ ยี่สิบห้า กับร้อย อื้อหือ ของชอบเนาะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า สี่ สี่ ไปคูณกับ สองร้อยแปดสิบ ค่ะ y เดียวก็จะได้ อ่ะ สี่ ศูนย์ ได้ ศูนย์ สี่ แปด สาม สอง ทด สาม สี่ สอง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น สมพรรับเครื่องสำอางมาขายทั้งหมดกี่ขวดคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดเนาะ ตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขวด เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนักเรียนดูตัวอย่างที่หก โอ้โห ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันก็คืออะไรคะ มันก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ แสดงว่า หกสิบ เนี่ย มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราอยากรู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ มันจะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวิธีทำค่ะ ให้ อ่า วิธีทำ ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ เท่ากับ x นะคะ จะได้สัดส่วน อะไรคะ ยี่สิบห้า ส่วนร้อย เท่ากับอะไรคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยส่วนของ เอ่อ ข้อนี้ก็คืออะไรคะ หกสิบ ใช่ไหม แสดงว่า หกสิบ อยู่ด้านล่างใช่ไหม คู่กับ หนึ่งร้อย ตัวที่เราต้องการหาก็คือ x ต้องใส่คู่กับ ยี่สิบห้า เนาะ เพราะฉะนั้นหาค่า x ก็ย้าย หกสิบ ขึ้นไปคูณ ก็จะได้อะไรคะ x เท่ากับ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณ หกสิบ ตัดทอนค่ะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ห้า สอง สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง สาม เป็น หก ห้า สาม สิบห้า เพราะฉะนั้น x ก็จะเท่ากับ สิบห้า ตอบเลยค่ะ ตอบ สิบห้า แค่นี้ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เก้า เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ สี่สิบห้า วิธีทำให้ เก้า เป็น ตัวไหนดี m เปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบห้า อ่า จะได้ สัดส่วน นักเรียน m เปอร์เซ็นต์ ก็คือ m ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะได้สัดส่วน m ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับ เก้า ส่วนอะไรคะ สี่สิบห้า นี้มันเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาใช่ไหม อ่า หา m ก็ย้าย หนึ่งร้อย ไปคูณ ก็จะได้ m เท่ากับ เก้า ส่วน สี่สิบห้า คูณ หนึ่งร้อย ค่ะ ตัดทอนให้ได้ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ยี่สิบ เนาะ แสดงว่า m เท่ากับ อะไรคะ ยี่สิบ เอ้า มีตัวอย่างที่แปด คุณพระ ตอบ คิดว่ามีเจ็ด ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบให้ครบตามที่โจทย์ถามนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อแปด แปด เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไร บอกแล้ว ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ของจำนวนใด ไอ้จำนวนนั้นก็คือเทียบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เป็นเต็มๆอ่ะ จะพูดยังไงดี อ่ะ วิธีทำก่อน วิธีทำ ให้ แปด เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของ G ลงท้ายด้วย G นะจ๊ะ ให้ แปด เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ G จะได้สัดส่วน อ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเจอแบบนี้เราเอามาใส่ก่อนเลย ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เท่ากับอะไรคะ แปด ส่วน G หาค่า G ย้ายไปเหมือนเดิม ย้าย G ไปอยู่ด้านบน ใช่ไหม ก็จะได้ G อ่ะ เท่ากับ ตัวนี้มันคูณกับ G อยู่ใช่ไหม หนึ่งร้อย ย้ายไปคูณ ยี่สิบห้า ย้ายมาหารก็จะได้ แปด คูณ หนึ่งร้อย ส่วนด้วยอะไรคะ ยี่สิบห้า ตัดทอนให้เสร็จค่ะ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า สี่ แปด สี่ สามสิบสอง เพราะฉะนั้นตอบค่ะ สามสิบสอง โอ้โอ้โอ้ อุ้ยมีข้อเก้าไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว <laughs> แปดข้อก็เยอะแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะนักเรียนก็ไม่ยากนะคะ ความจริงตัวอย่างที่ครูยกมาแต่ละอันเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้าน การบ้านน่าจะมีแค่หน้าเดียวนะถ้าครูจำไม่ผิด ครูเขียนไว้อยู่หรือเปล่า อ่า หน้าหนึ่งร้อยแปด การบ้านหน้าหนึ่งร้อยแปดนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสาม ขอไข่ มีแค่สิบข้อค่ะนักเรียนแบบเบเบเลย ยึดตามตัวอย่างที่ครูสอนมานี้เลยค่ะนักเรียน ครูเชื่อว่านักเรียนทำครึ่งชั่วโมงเสร็จนะคะ